แฟนหาขนมหาอะไรทุกอย่างเนี่ยให้ดึงกลับมาอยู่ที่นี่อยู่ที่พองยุบให้มาอยู่ที่อานาปานสติเออที่ผมไม่ได้พูดอีกอย่างอานาปานสติมันจะมาอยู่ตรงนี้ พองยุบมันจะมาอยู่ตรงนี้เขาเรียกมันจะเงียบอยู่ตรงนี้ อยู่สองที่แต่ เวลาพองยุบมันเงียบตรงนี้ตรงนี้จะเงียบด้วย เวลาใครกำหนดอานาปานสติ เงียบตรงนี้ตรงนี้ก็จะเงียบด้วยให้ไปดูเอา เพราะเวลาจิตท่านเพ่งเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย สติปัฏฐานสี่เนี่ยเวลาดูลมหายใจเขาเรียกอานาปานสติแต่ผมชอบอานาปานสติเพราะมันมีในพระไตรปิฎก และอีกอย่างผมไม่อยากเป็นเมืองเครื่องของผม <laughs> ของพม่า แค่นั้นเองอ่านะแล้วก็ ดับทีนี้ดับจิต จิตตานุปัสสนา ท่านเคยเห็นคนใกล้ตายไหมมีใครเคยเห็นคนใกล้ตายไหม
เคยครับอาจารย์
มันทำเป็นไง
หายใจได้ใช่ใช่
อึก อึกใช่ไหม
ใช่
เออนั่นแหละ เวลา ท่านรู้ว่าท่านผ่านอนุโลมญาณเสร็จมันจะมีอาการทั้งวันแหละเหมือนจะขาดใจตายแล้วไม่ต้องกั้นหายใจตายนะไม่ต้องกัดลิ้นตัวเองนะมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ เหมือนหายใจไม่ออกสังเกตคนใกล้ตายไหม
ใช่
นั่นแหละอาการนี้แหละแล้วเสร็จ ท่านท่านต้องกำหนดตลอดว่าท่านกำหนดอะไรอยู่แล้วจำไว้นะอาการแบบนี้เขาเรียกดับจิตเนี่ยมันจะวุบเดียว มันจะไปวุบเดียวแล้วมันกลับมาแต่ว่าสติท่านต้องมีนะหนึ่งต้องไม่มีเวทนามีเวทนาต้องดับก่อน คือคือจิตการที่จิตจะดับ จิตออกจากร่างจำไว้นะมันจะไม่มีเวทนา ใครบอกว่ามีเวทนาแล้วจิตดับนี่ของปลอม เพราะอะไรท่านจะออกจากร่างฉันไม่ห่วงกายหรอกเพราะกายมันไม่เจ็บ เพราะจิตมันจะออกแล้วปุ๊บเนี่ยมันออกไปแต่เผอิญเรายังไม่ตายไงมันก็